ครับวันนี้พามาดูพี่ฝอยทองครับ หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วมาดูว่าพี่ฝอยทองจะไปไหนกัน นอนแอบพ่อ ไหนจะไปไหนลูกพี่ไปไหน น้องไปไหนไปไหน ดูนะครับวันนี้เรามาตามติดชีวิตดารา อ่ะครับทำไมล่ะ ถ่ายไม่ได้ไงพี่ไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะ ใช่ไหม พี่ไม่ชอบออกสื่อพี่ทองอ่ะ นี่ <laughs> ไปดูครับไปดูครับว่าพี่ทองเขาจะไปไหน อะไรอะไรอะไร แต่ขี้เล่นนะพี่เขาขี้เล่นอยู่ แล้วแต่อารมณ์พี่เขา ไอ้ตรงนั้นน่ะที่จุดดำๆนะเป็นแผลเป็นหนอง เป็นหนองหลายเดือนแล้วไม่หายเลย น่าจะเป็นเข้ากระดูกเลยดูแล้ว ตอนแรกเดินไม่ได้เลย ตอนแรกเดินสามขาเนี่ยพี่ฝอยทองตรงนี้ ตอนนี้ก็ยังเป็นหนองยังไม่หายครับ ฉีดยาแล้วกินยาแล้วก็ไม่หายมันเป็นเป็นให้หาย หนองน้ำขุ่นๆเนี่ย แต่ทีนี้ก็ ใช้ชีวิตปกติ อันนี้ อันนี้อันนี้พี่เขาจะเป็น แมวขี้เก๊กหน่อยแต่เวลาเขาเล่นเขาก็เล่น ชื่อพี่ฝอยทอง ที่บ้านเป็นเลี้ยงแบบแมวปล่อยนะครับพื้นที่บ้านเยอะก็เลยปล่อยเขาเลี้ยงธรรมชาติ แต่เราไม่อยู่ไม่อยู่สองสามวันเขาก็อยู่ได้เพราะว่าเขาจะจับสัตว์จับอะไรกิน อันนี้กินหญ้านะลูก กินหญ้าแล้วก็ไปอ้วกใส่ บ้านให้พ่อเช็ดให้พ่อทำความสะอาด กินข้าวก็มากินหญ้าเพราะว่าเขากินอาหารอะไรแปลกๆเข้าไป อาหารแปลกๆเขาก็จะมากินเหมือนเป็นยานะ กินหญ้าแล้วเขาก็จะอ้วกออก อ้วกเอาหญ้าออก เพราะว่าแมวที่บ้านเป็นแมวปล่อยเขาก็จะจับพวก หนูจับจิ้งจกจับนกจับอะไรกินอย่างเงี้ยครับ เช้านี้เรามาดูว่า ตอนนี้กินข้าวแล้วนะพี่ฝอยทองกินข้าวแล้วพี่ทองใสพี่น้องทองหยอดกินข้าวหมดแล้ว พี่ฝอยทองมา อิ่มก่อนเขาก็เลยเดินมาก่อน ดูว่าพี่ฝอยทองเขาทำอะไร นี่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  ทักทาย เอฟ ซี หน่อย ทักทาย เอฟ ซี หน่อยสวัสดีครับหน่อย ครับเป็นพี่รองของบ้านนะครับชื่อพี่ฝอยทองครับ นี่ อันแน่เล่นกับพ่อ รอมาส่งพ่อรอมาส่งพ่อไปทำงาน วันนี้วันเสาร์แต่พ่อกับแม่ไม่ได้หยุดครับ เพราะว่ามีงาน งานวันตั้งแต่เมื่อวานนะครับเป็นงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน นะครับโรงเรียนเป็นเจ้าภาพกลุ่มการงานอาชีพ นะครับไปช่วยช่วยกันเพื่อโรงเรียนของเราครับ นักเรียนคณะคุณครู ทั้งจังหวัดกำแพงเพชรก็จะมาแข่งขัน ที่โรงเรียนคลองลานวิทยาครับ แล้วพ่อจะไปทำงานแล้วนะลูกสายแล้ว พี่เอ้ย ไปแล้วครับ